นิยายเรื่อง หากว่าเธอมีเขาแล้ว ประพันธ์โดย มงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดย ภิรมย์รตี หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆนะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบอีบุ๊คหรือหนังสือเสียงไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ mebmarket.com หรือแอปพลิเคชัน MEB ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะบทที่ 29 บทส่งท้าย กลับมาเป็นครอบครัว จากที่ตั้งใจจะดิ้นออกจากอ้อมแขน จึงเปลี่ยนเป็นกอดเขาไว้แน่นอีกครั้ง ลูกคิดถึงคุณมากค่ะ เธอบอกเขาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง ไม่แข็งกระด้างเหมือนวันก่อน ในใจก็กลัวว่าเขาจะหายไปอีก แล้วลูกจะคิดถึงเขา แล้วคุณล่ะ คิดถึงผมบ้างไหม เสียงนุ่มถามเธอทั้งที่ยังไม่ปล่อยจากอ้อมแขน แต่แล้วก็มีเสียงเด็กน้อยที่สะดุ้งตื่น แล้วก็ร้องหาแม่ดังขึ้น แม่คะ นับดาวลูก ชายหนุ่มรู้สึกเซ็งขึ้นมาทันที เมื่อมีคนขัดจังหวะ โดยเฉพาะเป็นลูกสาวตัวน้อยของเขา จนคนเป็นพ่อและแม่ต้องเลิกกอดกันชั่วคราว แล้วเปิดประตูไปหาลูกรัก แม่คะไปไหนมาคะ ไปเปิดประตูให้พ่อขานะลูก พ่อขามาหาแล้วนะคะ จริงเหรอคะ เด็กน้อยรีบเอามือขยี้ตา แล้วก็โผล่เข้ากอดพ่อขาของตัวเองเอาไว้ พ่อขามาหานับดาวแล้ว ดีใจจังเลยค่ะ พ่อขาทนคิดถึงหนูไม่ไหว รอให้เช้ากลัวว่าใจจะขาด ก็เลยรีบมาหาตั้งแต่คืนนี้ไงคะ คนเป็นพ่ออุ้มลูกสาวขึ้นมาหอมแก้มซ้ายขวาจนชื่นใจ พ่อขานอนกับนับดาวกับแม่ขานะคะ เขาไม่กล้ารับปาก เพราะกลัวอีกคนจะไล่ออกไปนอนข้างนอก คุณนอนกับลูกเถอะค่ะ เหมือนดาวที่ทำร้ายจิตใจลูกมา2 วันแล้ว เธอไม่อยากเห็นลูกไม่มีความสุข จึงให้เขานอนในห้องกับลูก แล้วให้พ่อนอนตรงไหนอะคะคุณเก่ง พ่อนอนตรงนี้ แม่นอนตรงนั้น ส่วนนับดาวนอนตรงกลาง เด็กน้อยอยากจะอยู่ท่ามกลางอ้อมกอดของพ่อกับแม่ จึงจัดที่นอนให้พ่อและแม่เสร็จสรรพ เธอคิดจะไปเอาผ้ามาอีกชุด เพราะไม่กล้านอนเตียงกับเขา ก็หมดสิทธิ์ เพราะลูกสาวตัวน้อยลากมานอนด้วยกัน เมื่อไฟหัวเตียงปิดลง ความมืดมิดก็เข้ามาปกคลุม เธอนอนนิ่งไม่ขยับ ดวงตายังเปิดกว้าง ไม่กล้าข่มตานอน เธอไม่เคยนอนร่วมเตียงยันเช้ากับเขาเลยสักครั้ง ความรู้สึกแปลกประหลาด มันดันเข้ามาจนใจของเธอนั้นเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เมื่อลูกสาวหลับสนิท ลมหายใจสม่ำเสมอดีแล้ว เขาก็เริ่มขยับขยุกขยิก จนเธอต้องเอ่ยถาม นอนไม่สบายหรอคะ เปล่าครับ อยากนอนกอดคุณกับลูก พูดจบ วงแขนแกร่งก็วาดข้ามมากอดเธอไว้ด้วย จนเธอเองรู้สึกถึงอะไรบางอย่างขึ้นในใจ นอนเถอะค่ะ หญิงสาวไม่ได้ปฏิเสธ แต่ว่าเธอไม่อยากคิดเรื่องของเขาต่อ จึงหลับตาข่มให้หลับซะ จะได้ไม่คิดเกินเลยไปเรื่องอื่น ชายหนุ่มพริมตาหลับด้วยรอยยิ้ม อย่างน้อยเธอก็ไม่ได้ปฏิเสธเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดีของสองเรา พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ ในตอนเช้า ร่างสองร่างนอนกอดกันโดยไร้สิ่งขวางกั้นเป็นเจ้าตัวเล็ก ที่ตื่นก่อนพ่อกับแม่ไปแล้ว และไปนั่งดูทีวีอย่างมีความสุขกับเจ้าสีนิน เสียงหัวเราะคิกคัก ปลุกให้คนเป็นพ่อและแม่ตื่นขึ้น แต่เมื่อเขาเห็นว่าได้กอดเมียอย่างแนบแน่น เขาก็ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือไป ชายหนุ่มแกล้งหลับเมื่อเธอเริ่มขยับ แล้วก็กอดรัดให้แน่นขึ้น เหมือนดาวหน้าแดงด้วยความเขิน ที่เขากอดเข้าที่เอว ทั้งยังเอามือล้วงเข้าไปตรงชายเสื้ออย่างหมิ่นเหม่ มือเล็กของเธอค่อยๆแกะมือหนาของเขาออก แต่ทว่ามันก็ยิ่งกอดรัดแน่น จนเธอต้องตัดสินใจเรียกเขา คุณ คุณ เธอเรียกเขาเบาๆ เพราะกลัวว่าเขาจะตกใจตื่น แต่ทว่าร่างใหญ่ไม่ไหวติง เธอจึงเพิ่มเสียงเรียกขึ้นอีก แต่ได้ยินเสียงงัวเงีย แต่ไม่ยอมลืมตามองมาที่เธอ จนหญิงสาวทนต่อไปไม่ไหว คุณตื่น เช้าแล้ว เมื่อเธอเรียกเสียงดังขึ้น เขาจึงขยับตัว เปิดเปลือกตา แล้วก็ยิ้มร่าส่งให้เธอ ทำให้เธอรู้ทันทีว่าเขาแกล้ง คุณตื่นแล้ว ครับ นอนสบายมาก จนไม่อยากตื่นเลยครับ อยากนอนไปนานๆ เขาพูดจบ ก็ฉวยฉกจูบเขาที่ริมฝีปากของเธอเร็วๆ จนเธอตั้งตัวไม่ทัน ยิ่งเห็นใบหน้าที่อ้าปากเหวอ กับการกระทำของเขา ก็ยิ่งทำให้เขามีความสุข นอนกับเมียก็คือสวรรค์ คนฉวยโอกาส เธอเอามือทุบหน้าอกของเขาไปแรงๆแล้วจะขยับหนี แต่เขาก็ดึงเธอเข้ามากอดไว้จากด้านหลังอีกทาง ที่รักจ๋า เรากลับมาอยู่ด้วยกันเถอะนะ ผมจัดบ้านไว้รอคุณแล้ว เสียงอ้อนเมียสุดหวาน พร้อมกับใบหน้าที่ซุกไปด้านหลัง ทำให้คนที่ร้างจากความสัมพันธ์ชายหญิง ต้องรู้สึกซาบซ่านอีกครั้ง บ้านของคุณไม่ใช่บ้านฉันซะหน่อย อย่างอนนี้เลยนะครับ ผมใจจะขาดแล้ว ถ้าบ้านมีแต่ผมคนเดียว ก็ไม่ใช่บ้านหรอกครับ มันเหงาเกินไป กลับไปเป็นครอบครัวด้วยกันเถอะนะ ไม่รังเกียจคนจนแบบฉันแล้วหรอคะ เธอประชดเขาบ้าง เมื่อก่อนรังเกียจเธอยังกับอะไรดี ตอนนี้จะให้มารักหวาน มันเชื่อยากเสียแล้ว โธ่ที่รัก เมื่อก่อนผมโง่ก็จริง แต่ตอนนี้ผมตาสว่างแล้วนะครับ ให้โอกาสคนหลงผิดคนนี้สักครั้งได้ไหมครับ อย่างไรวันนี้ หากง้อเมียกลับบ้านไม่ได้ แม่ก็ไม่ให้เข้าบ้านอยู่ดี เขาต้องทุ่มสุดตัวเพื่อง้อเมีย ฉันไม่เชื่อหรอก เดี๋ยวคุณก็มีคนอื่นอีก คุณรู้ไหม ผมไม่เคยมีใครเลยนะ หลังจากที่มีคุณ คนเห็นกันทั่ว ว่าคุณจูบผู้หญิงคนอื่นที่เรา ภาพก็ชัดเจน ฉันเชื่อสายตาตัวเองมากกว่า เธอขุดเรื่องราวแต่หนหลังมาว่าเขาอีก ผมก็แค่เมาเองครับ ทำเหมือนทุกวันนี้ไม่ได้กินเหล้า เพื่อคุณกับลูก ผมเลิกกินเหล้าเลยดีไหมครับ นะครับ กลับมาอยู่ด้วยกันนะ ผมจะรักแค่คุณคนเดียว สัญญาว่าจะไม่มีใครอื่น หากผิดสัญญา คุณได้ผมไปนอนข้างถนนได้เลย ผมจะโอนทุกอย่างเป็นชื่อคุณให้หมด ให้มันจริงเถอะ รอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าของหญิงสาว ไม่คิดว่าเขาจะยอมเธอขนาดนี้ แต่ไม่ทันได้หายโกรธดี เขาก็จับเธอขึงพรืดที่เตียงอีกแล้ว นี่คุณจะทำอะไร ก็ฉลองที่คุณให้โอกาสผมไง ริมฝีปากของชายหนุ่มบดขยี้ลงมาที่ริมฝีปากนุ่มของเธอ แต่ที่เซอร์ไพรส์คือใบหน้าหวานเชิดขึ้น เพเยอริมฝีปากรับจูบแสนหวานของเขา ทำให้หัวใจของชายหนุ่มฟูขึ้นเต็มอกอย่างมีความสุข เรียวลิ้นอุ่นร้อนแทรกเข้าหาความหวานในโพรงปากเล็กที่เขาคิดถึงมาหลายปี เสียงคำรามต่ำในลำคอของอีกฝ่ายทำให้เขารับรู้ได้ว่ารสจูบของเขามันยังร้อนแรงไม่เสื่อมคลาย แม้ไม่ได้จูบใครมาตั้งแต่ที่เธอหนีเขาไป แต่แล้ว พ่อคะกัดปากแม่ถาทำไมคะ เสียงหวานของลูกสาวดับฝันคนเป็นพ่ออย่างเขาที่สุดจนเขาต้องร้าจากริมฝีปากแล้วคนเป็นแม่ก็ทำตัวไม่ถูก นับดาวลูกเขามาทำไมก่อน ชายหนุ่มนอนกลิ้งอย่างโอดครวญทันทีเมื่อลูกสาวเข้ามาขัดจังหวะรักของตัวเองกับเมีย เหมือนดาวที่เขินลูกก็บิดเข้าไปที่เอวของเขาที่ทำอะไรก็ไม่รู้จนลูกมาเห็นเอาจนได้ พ่อทำอะไรอะคะนับดาวทำได้ไหม เมื่อลูกอยู่ในวัยกำลังเรียนรู้พูดขึ้นทำให้เขาโดนค่าโทษจะมีรักทันที ทั้งสายตาอำมหิตราวกับจะกินเขาให้ได้นั้นมันน่ากลัวเหลือเกิน คุณห้ามทำแบบนี้นะ พ่อทำอะไรคะ พ่อกำลังจะทำน้องให้หนูไงคะหนูจะได้มีเพื่อนเล่นหนูมาขัดจังหวะพ่อพ่อก็เลยทำไม่ได้เลยเนี่ย นับดาวยืนหันหลังปิดตาได้ไหมคะ เด็กน้อยทำท่าเหมือนเล่นซ่อนแอบทำเอาคนเป็นพ่อขำกลิ้ง ทำน้องเสร็จหรือยังคะพ่อคะ เหมือนดาวยิ่งกว่าอายอีกตอนนี้เธอต้องหนีหน้าลูกไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาส่วนคนเป็นพ่อนั้นก็เล่นกับลูกสาวหัวเราะคิกคักจนเธออดจะยิ้มตามไม่ได้ เธอเข้าครัวไปทำอาหารมาให้ทั้งพ่อและลูกเมื่อทำเสร็จจึงเรียกเขาไปทานข้าว เมื่อเขานั่งบนโต๊ะแล้วก็มองสบตายิ้มหวานให้กับเมียรักทันที ทำเอานับดาวมองตามผู้เป็นพ่ออย่างสงสัย พ่อคะ มองแม่ขาทำไมคะ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะกลับบ้านพ่อขาแม่ขากับนับดาวก็จะไปด้วยกัน เขาทึกทักเอาเสร็จโดยไม่ได้ถามความเห็นของเธอเลยสักนิด ฉันยังไม่ได้ตอบตกลง จูบเมื่อเช้ายืนยันได้เป็นอย่างดีว่าคุณตกลงจะไปอยู่กับผม หรือไม่แน่ก็จูบกันอีกรอบก็ได้นะผมยินดีพิสูจน์ ไม่ต้องเลยฉันก็แค่เห็นแก่ลูกแล้วก็ที่คุณบอกจะยกทุกอย่างให้ฉันหรอกนะ ไม่ใช่เพราะคุณ เธอก้มหน้าตอบไม่มองหน้าเขาซ่อนความเขินอายไว้บนใบหน้า เห็นแก่อะไรก็ช่างแต่ได้เมียกับลูกคืนมาผมก็ยอมทั้งตัวและหัวใจ เขายังหยอดความหวานไม่หยุด พ่อคะเราจะย้ายบ้านกันอีกแล้วเหรอคะ ใช่ค่ะ นับดาวตื่นเต้นที่จะได้ไปอยู่บ้านใหม่และเมื่อเขาพาเธอและลูกกลับมาคุณหญิงจิรฐาคุณนิรุตก็รออยู่แล้วหญิงสาวยกมือไหว้พวกท่านแล้วคุณหญิงก็ดึงเธอเข้าไปกอดเอาไว้แน่น มาอยู่ด้วยกันเป็นลูกแม่อีกคนนะลูก คำพูดของคุณหญิงจิรฐาที่แสนอบอุ่นนั้นทำเอาเหมือนดาวน้ำตาซึม เธอรู้สึกมีความสุขที่ได้มีครอบครัวอีกครั้ง ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะจบอย่างไร แต่เธอก็พร้อมที่จะสู้ไปกับมัน หวังว่าครั้งนี้ครอบครัวของเธอจะสมบูรณ์ ไม่มีใครทิ้งเธอไปไหนนะ